วงการไอทีครับ ก้าวมาถึง ยุคที่ 7 มา ยุคที่ 7 คืออะไร ผมเนี่ย ศึกษา เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวงการไอทีนะครับ คนแรกชื่อว่าแอนดี้โกรฟฮะ หลายคนยังไม่รู้จักนะแอนดี้โกรฟเนี่ยคือถ้าเปรียบเหมือนผู้สร้างรถยนต์เนี่ยนะครับเขาก็เหมือนกับเฮนรี่ฟอร์ดเป็นผู้ผลิตรถยนต์คนแรกของโลกนะครับแอนดี้โกรฟเนี่ยเขาเป็นคน ช่วย บริษัทคิดค้น ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าชิปเนี่ยที่มาใส่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ย แอนดี้โกรฟเนี่ยแหละครับเป็นผู้เริ่มต้นนะฮะทำให้เลยมียุคต่อๆมานะครับตอนหลังแอนดี้โกรฟก็ พัฒนามาถึงขั้น กลายมาเป็น CEO ของ Intel นะครับ ความเร็วของโปรเซสเซอร์ยิ่งพัฒนาขึ้นไปนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ Intel ทำ ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ชื่อว่า 386 กับ 486 นะครับพอ เรื่อง Patent เนี่ย Patent ภาษาไทยแปลว่าจดสิทธิบัตรหรือว่าลิขสิทธิ์เนี่ยไอ้เลข 386 กับ 486 เนี่ยมันเป็นเลขเขาเรียกว่า generic name generic name คือคำพูดทั่วๆไป ซึ่งไม่สามารถจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าได้ ดังนั้น Intel ก็เลยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนชื่อรุ่นพวกนี้เป็น Pentium นะครับ ก็เลยเป็น Pentium 2 Pentium 3 Pentium 4 นะครับ ตอนหลังปี 1991 ครับ Intel ก็เลยออกโฆษณามาครั้งแรกนะครับ เขาเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์รายแรกของโลกนะครับ ที่โฆษณาตรงถึงผู้บริโภคเลยนะครับ ว่า Intel Inside คนแรกที่พูดถึงไปก็คือ Andy Grove นะฮะ คนที่ 2 คือ Bill Gates ครับ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกหลายปีซ้อนนะครับ ผู้สร้าง Microsoft นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะเป็นโปรแกรม Basic ที่อยู่ในจอ IBM เนี่ย คนรุ่นผมตอนผมเด็กๆเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าตอนเด็กๆก่อนนะ หน้าจอมันจะเป็นสีดำๆอย่างเดียวเลย แล้วก็มีตัวหนังสือเขียวๆกระพริบนะครับไอ้อย่างนั้นแหละคือ โปรแกรม Basic นะครับ เวลาจะเขียนจะ Copy อะไรเนี่ย ก็ต้องใช้คำสั่งพิมพ์เข้าไปว่า copy copy แล้วก็ copy นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย copy บรรทัดที่ 1 2 3 ก็ต้องจำคำสั่งพวกนี้เอาไว้นะครับ ไม่เหมือนสมัยนี้นะ พอสมัยนี้เขามี Windows ใช่ไหม เขาก็ลากแล้วก็กด แล้วก็ copy ได้เลย ถูกไหมแต่เมื่อก่อนเนี่ยภาษา Basic เขาต้องใช้วิธีแบบนั้นนะครับ พอมาถึง Microsoft ออกมามี Excel Word ใช่ไหมมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ คอมพิวเตอร์ PC หรือว่า Personal Computer คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทุกเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Microsoft เนี่ยแหละฮะนะครับ ก็รวยที่สุดในโลกไปนะครับ พอมาถึงวงการ IT ยุคที่ 3 ครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ World Wide Web ครับ มาจากเซอร์เบอร์เนอร์สลีนะครับ ผู้ที่สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับทำให้การติดต่อของทั้งโลกผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับ การโฆษณาขายของการเชื่อมต่อทำให้โลกแคบลงเลยฮะ เราสามารถไปค้นหาข้อมูลจากต่างประเทศได้ง่าย ๆเลยนะครับ ท่านได้รับตำแหน่งอัศวินครับจากราชวงศ์อังกฤษนะฮะ กลายเป็นท่านเซอร์เบอร์เนอร์สลีนะครับ คนที่ 4 นะครับ เสียชีวิตไปแล้ว กำลังมีหนังออกมาด้วย ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์ฮะนะครับ คนที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ เขาก็ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงครับทำให้มี iPod iPad iPhone นะครับทำให้เกิดแอปพลิเคชันขึ้นมากมายนะครับ นี่แหละครับคนในวงการยุคที่ 4 ฮะ ส่วนยุคที่ 5 ครับ ผมขอนำเสนอ ท่านเจอรี่หยาง ของ Yahoo นะครับ เจอรี่หยางของ Yahoo นะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยคนที่ 5 สำหรับผมเนี่ย ผมว่าน่าจะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น Google แทน นะครับ
สนับสนุนรายการโดย Rester เก้าอี้นวดอัจฉริยะที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ High Balance KDTX Plus C1 คิดถึงหนังสือคิดถึง C1 มหาวิทยาลัยมหิดล
สำหรับ Yahoo นะครับเกิดมาก่อน Google นะฮะเป็น Search Engine นะครับ ครั้งหนึ่ง Microsoft ครับ Bill Gates ฮะเคยจะขอซื้อ ด้วยเงิน 1,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ แต่เจอรี่หยางไม่ขายฮะเขาก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่ม
รู้หรือไม่ หากเราเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมประกวดหนังสั้นหัวข้อ เหตุผลที่โลกกลม ชิงเงินรางวัล 100,000 บาท วันนี้ถึง 15 มกราคม 2557 สนใจรีบเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook/ Damrong Pinkoon
สำหรับ Yahoo นะครับเกิดมาก่อน Google นะฮะ Yahoo เนี่ยเจอรี่หยางเนี่ยเขาเรียนปริญญาเอกอยู่ที่ Stanford University นะฮะ สร้าง Yahoo ขึ้นมาเป็น Search Engine นะครับ ครั้งหนึ่ง Microsoft ครับ Bill Gates ฮะเคยจะขอซื้อด้วยเงิน 1,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ แต่เจอรี่หยางไม่ขายฮะเขาก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น 4,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์เจอรี่หยางก็ยังไม่ขายอีกนะครับ ก็ไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะฮะทีนี้เวลาผ่านไปเรื่อยๆ หนุ่มสองคนนะครับชื่อว่าเซอร์เกย์บินนะครับกับลารีเพจนะฮะสองคนสร้าง Search Engine ขึ้นมาชื่อว่า Google เนี่ยนะฮะทีนี้เป็นรุ่นน้องของเจอรี่หยางเขาเรียนปริญญาโทอยู่ที่ Stanford University เหมือนกันนะครับสร้างขึ้นมาเสร็จไม่รู้ว่าไปทำอะไร Google ไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกันบอกว่าผมสร้าง Search Engine ขึ้นมาเอาไปขายเจอรี่หยางครับ1 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์เจอรี่หยางเอาไหมฮะไม่เอาไม่รู้จะเอาไปทำไมผมมี Search Engine ของผมอยู่แล้วผมจะเอาของคุณไปทำไมนะครับกระทั่งตอนหลัง Google ดังขึ้นมาครับดังขึ้นมาสูสี Yahoo นะครับเจอรี่หยางบอกกับรุ่นน้องสองคนนี้ว่างั้นพี่ขอซื้อแล้วกัน 1,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์คราวนี้ Google ไม่ขายครับ 1,000 ล้านก็ไม่ขายแล้วครับเพราะว่าดังแล้วนะฮะคนใช้กันทั่วโลกเลยครับ ปีที่แล้วหนุ่มสองคนที่เป็นเจ้าของ Google นะครับเซอร์เกย์บรินกับลารีเพจเนี่ยติดคนรวยอันดับที่ 25 และ 26 ของโลกนะครับปีนี้เขาติดอันดับที่ 14 กับ 15 ของโลกฮะยิ่งรวยวันรวยคืนนะครับคนที่อยู่ในวงการ IT เนี่ยนะฮะคนที่ 6 ครับคนที่ 6 อันนี้เพิ่งสร้างเป็นหนังเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ Social Network ครับก่อนหน้านี้ ถ้าหนุ่มๆสาวๆเคยเล่นเขาก็จะมีโปรแกรมที่พูดคุยกันใช่ป่ะเขาชื่อว่า ICQ ใช่ไหมแล้วก็มี Hi5 ขึ้นมานะครับแต่พวกนี้ก็โดนกลบทับไปมีอีกหลายอันเลยครับที่มันแชทการคุยกันได้เนี่ยโดน หนุ่มคนใหม่ ชื่อว่า Mark Zuckerberg นะครับทำ Facebook ขึ้นมานะครับกลายมาเป็นสิ่งที่ทำให้ดูเหมือนกับมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับอันดับ 1 คือประเทศจีนฮะอันดับ 2 คืออินเดียครับอันดับ 3 ก็คือประชากรของ Facebook เนี่ยแหละฮะใกล้จะมีถึง500 ล้านคนแล้วครับ สำหรับยุคที่ 7 ครับ ผม คิดว่า คนคนนี้ยังไม่เกิดครับ จริงๆแล้วยังไม่เกิดฮะผมเชื่อว่าคนยุคที่ 7 เนี่ยก็คือ Application Developer คนที่สร้างแอปพลิเคชันเนี่ยนะฮะอย่างเช่น Angry Bird อย่างเช่น Plant and Zombie อย่างเช่น Instagram นะครับ Instagram ถูกซื้อโดย Facebook ฮะ ด้วยเงิน 1,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ บริษัทนี้เพิ่งตั้งมาแค่ 2 ปีนะครับมีพนักงานเพียง 13 คนฮะแต่ก็กลายเป็นบริษัทคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 30,000 ล้านบาท เจ้าของรวยไปเลยฮะนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยนะฮะทำไมเขาถึงต้องมาซื้อ Instagram ฮะ Facebook เพราะว่าเขากลัวเกิดเหตุการณ์เดียวกับเจอรี่หยางของ Yahoo กับ Google นะฮะกลัว Instagram จะกลายมาเป็นคู่แข่งครับเพราะว่าคนถ่ายรูปแล้วก็แชร์ถ่ายรูปแล้วก็แชร์มันทำได้เหมือนกับ Facebook ทำฮะแต่มีการตกแต่งภาพได้สวยกว่าอีกถูกไหม เขากลัวเกิดชะตากรรมเดียวกันกับ Yahoo ครับก็เลยว่างั้นกำจัดมันดีกว่าโดยการซื้อมันซะเลยนะครับนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ คน ที่อยู่ในยุคที่ 7 เนี่ยนะฮะผมก็ยังคิดว่า เขายังไม่เกิดนะครับ อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เกิดขึ้นมาแล้วแต่กำลังรอสร้างผลงานอยู่ครับ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับถ้าสร้างแอปพลิเคชันดีๆนะฮะ มีอีกหลายคนครับที่อยู่ในวงการคอมพิวเตอร์ฮะที่ผมคิดว่าเขาเก่งนะครับเก่งเป็นอัจฉริยะแห่งยุคนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มารวบรวมอยู่ในนี้นะฮะคือถ้ารวบรวมหมดทุกคนเนี่ยก็คงเป็นร้อยอะฮะนะครับ อีกคนหนึ่งชื่อว่าไมเคิลเดลฮะ ไมเคิลเดลนะครับอัจฉริยะแห่งยุค 1983 ครับเขาเป็นเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กในปัจจุบันนี้นะฮะไมเคิลเดลเนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับเขาก็ บอกว่าที่เขาเรียนแพทย์เนี่ยเพราะว่าพ่อแม่อยากให้เรียนนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เรียนแพทย์ไปแต่ว่าอาชีพ งานอดิเรกของเขาเนี่ยก็บอกเพื่อนๆที่อยู่ที่หอพักเนี่ยบอกว่าเฮ้ย เอาคอมพิวเตอร์มาเดี๋ยวเขาอัปเกรดคอมพิวเตอร์ให้นะครับเขาก็เพื่อนๆก็ส่งคอมพิวเตอร์มาให้กับไมเคิลเดลเนี่ยตอนนั้นเขาก็ยังเป็นเด็กหนุ่มอายุ10 กว่าอยู่เลยฮะแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์มาตั้งแล้วก็เปลี่ยนตัวชิปเปลี่ยนแรมเปลี่ยน ROM เปลี่ยนทุกอย่างนะครับให้เครื่องมันเร็วขึ้นเพื่อนๆก็ชอบครับ เดือนแรกครับที่เขาทำอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะฮะปรากฏว่าเขาได้เงินถึง 180,000 เหรียญ US ดอลลาร์ ปี 1984 จดทะเบียนบริษัทครับปี 1985 ตั้งเดลอย่างเป็นทางการแล้วก็ขายคอมพิวเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตครับเขาเป็นคนแรกที่ขายตรงถึงมือลูกค้าครับ นี่คือไมเคิลเดลฮะทำส่งสินค้าถึงมือคุณนะครับ เขากลายเป็นคนที่ติดอันดับ Fortune 500 นะครับตอนที่เขาอายุ 28 ปี กลายเป็น CEO ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ติด Fortune 500 ในสมัยนู้นนะครับเก่งมากครับ
สนับสนุนรายการโดย นายอินรู้ใจนักอ่านบริการประทับใจ B2S รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Brighten your mind เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เมื่อ 10 ปีที่แล้วครับ มี คนมาเสนอจากประเทศเกาหลีนะฮะจากเกาหลีใต้นะครับบินมาถึงเมืองไทยเพื่อมาพบผมเลยฮะขายโทรศัพท์ที่พูดแล้วมองเห็นหน้ากันได้ เขามาเทสให้ผมดูเลยเอาโทรศัพท์ยกมาแล้วก็มาติดต่อโมเด็มต่อ
รู้หรือไม่ หากเราเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมประกวดหนังสั้นหัวข้อ เหตุผลที่โลกกลม ชิงเงินรางวัล 100,000 บาท วันนี้ถึง 15 มกราคม 2557 สนใจรีบเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook/ Damrong Pinkoon
ถ้าพูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์นะ ก็จะต้องพูดถึงยี่ห้อนี้ครับ HP นะครับ Hewlett Packard ครับ Hewlett Packard เนี่ยเกิดขึ้นมาได้จากผู้ชาย2คนนะครับ คนหนึ่งชื่อว่า Bill Hewlett และ Dave Packard ตั้งแต่ปี 1939 ฮะสองคนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้อีกแล้วครับ Stanford University ฮะทำไมมีแต่คนเก่งๆเรียนอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้นะครับ น่าจะไปเรียนที่นู่นบ้างนะครับ ทีนี้ตอนปี 1939 นั้นน่ะเขาผลิตเครื่องวัดการสั่นสะเทือนนะครับ เขาสองคนบอกว่าเขาแค่อยากจะมีงานทำแค่นั้นเอง แค่ทำหาตัวรอดไปวันๆ คือไม่ได้คิดว่าบริษัทมันจะใหญ่โตอะไรขนาดนี้นะครับ พอเรื่องคอมพิวเตอร์บูมขึ้นมาเนี่ยเขาก็หันมาจับวงการ IT นะครับ หลังจากนั้นปี 2002 นะครับ 2002 เนี่ย HP ก็ไปควบรวมกับ Compaq นะครับเบ็ดเสร็จพนักงานของ HP เนี่ย Hewlett Packard เนี่ยมีทั้งหมด 150,000 คน ขาย 160 ประเทศ มูลค่าแบรนด์ของเขานะครับที่ถูกระบุเอาไว้ในหนังสือ Fortune นะครับ ก็บอกว่าอยู่ที่ 20,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ดังนั้นที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมก็จะพูดถึงอุปสรรคที่อยู่ภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างที่ในวงการธุรกิจเขาเรียกกันว่า SWOT analysis เนี่ยนะฮะ ผมพูดถึงตัวสุดท้ายตัวเดียวนะ ตัว T เนี่ยนะครับ ที่มาจาก threat หรือว่า threaten เนี่ยนะฮะ แปลว่าอุปสรรคก็คือจุดอ่อนที่อยู่ภายนอก สิ่งไม่ดีที่อยู่ข้างนอกที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ อย่าง Intel เคยเจอมาแล้วครับ ที่บอกว่าจะจด Patent จะจดสิทธิบัตรเป็นรุ่น Intel 386 กับ 486 จดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น generic name generic name ก็คือคำทั่วๆไป นึกออกไหมคำที่พูดทั่วๆไปอย่างคำว่าดีอย่างเงี้ยเราจดไม่ได้ เป็นชื่อสินค้าเราไม่ได้ ถ้าจดก็จดได้แต่ว่าคนอื่นก็มาใช้ได้เหมือนกัน อย่าง ตัว อุปสรรคเนี่ย threat หรือ threaten เนี่ยนะฮะ จุดอ่อนที่อยู่ภายนอก เมื่อ 10 ปีที่แล้วครับ มี คนมาเสนอจากประเทศเกาหลีนะฮะจากเกาหลีใต้นะครับ บินมาถึงเมืองไทยเพื่อมาพบผมเลยฮะขายโทรศัพท์ที่พูดแล้วมองเห็นหน้ากันได้ โอ้โห เท่มากเลย ตัวนั้นชื่อว่า IP Phone นะครับ มาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับ เขามา test ให้ผมดูเลย เอาโทรศัพท์ยกมาแล้วก็มาติดต่อโมเด็มต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยนะ โทรกลับไปที่ประเทศเกาหลี คุยกันเนี่ย เห็นหน้ากันเลย เราเห็นหน้าเขาเขาเห็นหน้าเรา แล้วเขาก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้ผม2เครื่อง ผมก็ส่งเครื่องนี้ ไปที่ไต้หวันเครื่องหนึ่ง แล้วก็ผมมีอยู่เครื่องหนึ่ง ผมก็ให้เพื่อนผมที่ไต้หวันโทรมาคุยกัน ปรากฏว่าโทรคุยกันได้ครับ เกือบจะ real time นะฮะ real time หมายถึงว่าในวินาทีต่อวินาทีนะ แต่นี่มัน delay ไปประมาณ 2-3 วินะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่า ผมทำธุรกิจนี้ไม่ได้ ทำไมรู้ไหมฮะ เพราะมันติดปัญหาเรื่องอุปสรรคที่อยู่ภายนอก บอกว่าประเทศไทยจะโทรศัพท์แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย กสทช.นะครับ คือตอนนั้นเราจะต้องหมุน 001 หรือว่า 100 นะครับ คือถ้าเกิดเราโทรผ่าน IP phone เนี่ยผิดกฎหมาย ผมก็อ้าวงั้นถ้ามันผิดกฎหมายผมก็ไม่ทำนะครับ ผมก็ทำอะไรที่มันดีๆอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยไม่ทำครับ จนกระทั่งเขาก็บอกว่าผมก็โทรไปเช็คกับกสทช.นะครับว่าเมื่อไหร่จะร่างกฎหมายนี้เสร็จ เขาก็บอกว่าอีก 6 เดือนนะครับ ปรากฏว่านะครับ เวลาผ่านไป 10 ปีแล้วฮะ ยังร่างไม่เสร็จเลยฮะ ถ้าผมไม่ตกลง ไปเซ็นสัญญากับเกาหลีนะป่านนี้ผมอ้วกไปแล้วฮะ โทรศัพท์ครับระบบ 3G ฮะ ของฮ่องกงนะครับดูในภาพยนตร์นะฮะเขาก็บอกว่า เขามี 3G แล้วตั้งแต่ปี 2008 นะครับ 5 ปีที่แล้วนะฮะ เขาใช้โทรศัพท์มองแล้วก็เห็นภาพกันแล้วก็คุยกันได้นี่คือ 3G จริงๆนะแต่ที่เมืองไทยเนี่ยไปถึง 4G แล้วฮะยังทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ผมบอกเลยครับว่ามันเป็นจุดอ่อนอันนึง ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า weakness นะฮะว่า เราอะจ่ายตังค์ซื้อโทรศัพท์ ซื้อฟังก์ชัน ซื้ออะไรที่มันครบชุดเนี่ยโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงเดี๋ยวนี้ 20,000 กว่าที่มันทำได้ทุกอย่างอะเราใช้กันแค่ 3,000 เองมั้ง ถูกไหมใช้แค่โทรเข้าโทรออก ใช้เล่นไลน์ใช้ Instagram ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ มันใช้งานได้มากกว่านั้น เรา ไม่รู้จะเสียเงินแพงๆทำไม พี่ก็ไปซื้อแบบโทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องหนึ่ง500 ก็มีพันกว่าบาทก็มี ใช่ป่ะ ก็เลยว่าเราใช้มันไม่ได้เต็มที่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า infrastructure ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า infrastructure ก็คือไอ้ที่โครงสร้างที่มันอำนวยความสะดวกให้กับเราเนี่ย มันไม่เพียบพร้อมพอที่จะทำให้เราใช้ฟังก์ชันแบบนั้นได้นะครับ อุปสรรคนะครับของที่อเมริกา เขาก็มีก็คือว่า ค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมาทำงานเนี่ยมันแพง ถูกไหมฮะเขาคิดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง8เหรียญ10เหรียญ20เหรียญอะไรแบบนี้ระบบ call center จะต้องมีอยู่ตลอด ผมซื้อโปรแกรมฮะ ผมใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วก็ซื้อโปรแกรม Adobe นะครับ Adobe InDesign เพื่อที่จะมาเขียนหนังสือนะครับ ซื้อ Adobe Illustrator เพื่อที่จะมาทำรูปสวยๆ อะไรแบบนี้นะฮะ เบ็ดเสร็จผมก็ซื้อผ่านอินเทอร์เน็ต พอซื้อไป กดผิด ไปกดเลือกเป็น Creative Suite นะฮะเขาก็เริ่มเป็นฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมา ซึ่งผมจะต้องมีพื้นฐานก่อนที่จะมีฟังก์ชันอันนั้น นะครับ ผมก็เลยโทรไปบอกเขาว่าเฮ้ยผมขอเงินคืนได้ไหม ปรากฏว่าพอโทรไปเนี่ย คนที่รับเนี่ยฟังรู้เลยว่าเป็นคนอินเดีย เสียงเป็นแขกฮะ คุยไปคุยมาผมก็ถามเขาเฮ้ยคุณอยู่ที่ประเทศไหนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยู่อินเดีย อ๋อ คือที่อเมริกาเนี่ยเขาแก้ปัญหาจุดอ่อนตรงนี้ว่าค่าตัวของคนแพง เขาก็เลยว่าตั้งศูนย์ call center อยู่ที่อินเดียนะครับ ดังนั้นโทรศัพท์ทุกๆ ยี่ห้อที่มี call center เป็นของอเมริกาของอังกฤษของยุโรปเนี่ยเขาก็จะไปตั้งศูนย์กลางอยู่ที่อินเดียครับนะครับ ถ้าเกิดที่ USA นะครับที่อเมริกาเนี่ยเขามี Silicon Valley เนี่ยเป็นศูนย์กลางของ IT เนี่ยที่อินเดียเขาก็มีบังกาลอเป็นศูนย์กลางของ IT เหมือนกันนะครับ ค่าตัวถูกกว่ากันหลายเท่าเลยนะฮะแก้ปัญหาได้ง่าย ๆครับ มองดูดีๆ คิดดูดีๆ แล้วคุณจะเห็นทางออกครับ ขอบคุณครับ